หม่ำ จ๊กมก ตลกแค่ในจอ แต่เป็นพระเอกในชีวิตจริง ยื่นมือช่วยเพื่อนที่ล้มละลาย เปิดคฤหาสน์ 50 ล้าน หม่ำ จ๊กมก ตลกแค่ในจอ แต่เป็นพระเอกในชีวิตจริง หม่ำ จ๊กมก ตลกชื่อดังของเมืองไทย ที่นอกจากจะมีความสามารถ และผ่านความยากลำบากมาในชีวิต จนสุดท้ายตอนนี้กลายเป็นคนที่รวย และมีทรัพย์สินเยอะแยะมากมาย ที่หามาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองทั้งสิ้น ซึ่งนอกจากจะรวยมากแล้ว หม่ำก็ยังใช้ชีวิตติดดิน กินอยู่แบบง่ายๆ เรื่องราวของตลกหนุ่มคนนี้ ที่น้อยคนนักจะรู้ โดยหนุ่มมาร์คจากรายการ Take Me Out Thailand ที่ได้ออกมาเล่าถึงชีวิตครอบครัวที่เคยล้มละลาย 21 ล้าน โดยหนุ่มมาร์คเล่าว่าตนเองเคยเป็นคนที่ชีวิตสุขสบาย คุณพ่อทำธุรกิจ 20-30 ล้าน เคยมีเงินใช้ไม่ขาดมือ วันหนึ่งมากสุด 5-6 หมื่นบาท และเคยมีแฟนด้วยเงิน ใช้เงินเลี้ยงแฟน จนวันหนึ่งถูกบอกเลิก แต่ตอนนั้นไม่ได้สนใจ ชีวิตตอนนั้นมีทุกอย่าง บ้าน3หลัง รถอีก 6-7 คัน มีบอดี้การ์ด คนใช้ เพื่อนๆจะเรียกเราว่าเฮีย จนวันหนึ่งชีวิตพลิกผัน ธุรกิจที่บ้านล้มละลาย 21 ล้าน แต่กลับมีตลกชื่อดังของประเทศไทยเข้ามาช่วยเหลือ สำหรับตลกคนนั้นนั่นก็คือหม่ำ จ๊กมกนั่นเอง หนุ่มมาร์คเล่าต่อว่าเคยมีคนคนหนึ่งพูดกับผมไว้ว่า อย่ารอโอกาสให้เราเดินเข้าหาโอกาส คนนี้ล่ะครับที่พูดไว้ คนนี้ล่ะครับที่ช่วยชีวิตผมมาตลอด คนนี้ล่ะครับที่ไม่ทิ้งพ่อผมไปไหน คนนี้ล่ะครับที่ส่งผมเรียนจนจบสาขาการแสดงละครเวที คนนี้ล่ะครับที่เป็นแทบทุกสิ่งของผม ผมจะทำให้ลุงหม่ำเห็นให้ได้ ผมจะไปให้ถึงฝันด้วยกำลังของผมเอง ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะครับ มักมีคนมาเคาะประตูบ้านขอความช่วยเหลือหลายครั้ง คนมานั่งร้องไห้บอกลำบากมาก ให้เมียไปเอาเงินมาให้ 5,000 มีนั่งมอเตอร์ไซค์มากับลูก บอกไม่มีค่าเช่าบ้านก็ให้ไป 3,000 เราไม่รู้หรอกว่าเขาเอาไปทำอะไร เราคิดว่าเราให้ไปแล้ว จะเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่ คนไม่เคยให้ใครไม่รู้ คนรับเขามีความสุขหรือเปล่า เขามีความสุขขนาดไหน ใครรู้จักหม่ำก็จะเป็นแบบนี้ เราขี้สงสารด้วย ความดีไม่มีขาย อยากได้ต้องหาเอาเอง แถมพื้นที่ในบ้านก็กว้างขวาง เคยทะเลาะกับโปรดิวเซอร์ครั้งหนึ่ง แต่ไม่ขอบอกชื่อ บอกพอพอพอแล้ว เล่นแบบนี้คาเฟ่แล้วเป็นอะไรวะ ตลกที่ไหนก็มาจากคาเฟ่ทั้งนั้น ตลกรุ่นหลังๆกลัวหม่ำหมด นุ้ยเชิญยิ้มบอกว่าตัวเองก็กลัว ขณะที่แจ๊สเชิญยิ้มบอกว่าผมชอบน้ำหม่ำมาก เมียผมจะรู้ดีเวลาเจอน้ำหม่ำเขินมากด้วย